แดกกันยันฟ้าสางเลยทีเดียวเชียว กินกันจนร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาขายตอนเช้าเปิดแล้วอะไอสองทรราชนี่ก็แดกไม่เลิก ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อยู่ซอยเดียวกับร้านเบิ้มเลยนะ ร้านนี้เก่าแก่มาก กินตั้งแต่เด็กๆ หน้าตาอาจจะดูธรรมดาแต่รสชาติดีอยู่เด้อ เวลาปรุงเบิ้มใส่แค่พริกกับน้ำปลา ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันไหม คือถ้าเป็นพวกอาหารจะไม่แตะหวานเลย แต่ถ้าเป็นเครื่องดื่มเป็นเหล้าอย่างเงี้ยกินหวาน ระหว่างที่กินอยู่ก็เห็นพระบิณฑบาต นานๆทีจะมีโอกาสได้ใส่บาตร ไม่รู้ว่าบุญหรือบาปใส่บาตรทั้งเมาเมาวันนั้นก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะคะ เป็นวันวิสาขบูชา มาสาธุบุญแล้วก็รับพรไปพร้อม ๆ กันค่ะ
สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพารังสาธุเจริญพรจ้ะ
ครับ
โอ้ยเด็กวัดหล่อเด็กวัด
เอ้ยเด็กวัดหลอกเข้ามาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร คนเหี้ย เหี้ย
หน้าตาดีหน้าตาดี
สัตว์
เป๊เข้าไป
เหี้ยไปเด็กวัดก็มาไอ้สัตว์
เนี่ยไอ้เหี้ยจะดีอยู่แล้ว
ไอ้พวกนี้ไม่รู้อะไรเขาเรียกว่าให้ทาน สาธุบุญค่ะ